สบายดีสบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเอฟซีเบอรสุขสุขนอ้องพี่น,อน,น,ออน,น,น้องมืัอนี้สุขแลกอ่ะผ้าอานอนแมสหนีนัยพันมาห้องมอเนาะมาหักษาตาแล้วพี่น้องแบบตามันแบบมันถือแสงบ่ได้ถือแดดถือลมได้มันเจ็บเลยพี่น้องตาลายแต่ลอยก็เลยพาเป็นมหาหมอเนาะพี่น้องวันนี้เดี๋ยวนั่งกวดข้างในเนาะสะแุแลกมาสือา่อนะนายชุนเนาะมากันซีคนก็มากับนนพี่ญาณแน่ลนะค่ะผัวอันอาเนี่ยเนาะพี่น้อง เ่าองกลัวเจ็บตาด้วยพี่น้องแบบเจ็บมันถือแซงถือลมบาดได้เลยพี่น้องถือลมผัดกับน้ำตาไหลก็จะมาถ่ให้เราถ่ายอย่อยนี้ก่อนว่าเถ่ายท่นนมอ่อนว่ะเอนดอาหยมอาัมย่ะมบนผจอมากคุณ เปลี่ยนเครื่องนะพี่น้องแต่ใส่สูตรพยาบาลพี่น้องกำลังจะผ่ตอนนี้ถ้าอาไปเปลี่ยนเครื่องนี่เนาะยังสิทตาเขาของเลาะพี่น้องก็จะมันเลอกตาเนี่ยมันเป็นแบบสีโปร่งในตาเนาะมันปิดบอลตาดำๆเนี่ยมันโบเห็นนะพี่น้องถือร่มกับน้ำตาลายถือแสงแดดกับน้ำตาไลายโบเห็นหูเนาะถือร่มถือแดดเนี่ยกับ เจ็บมันเจ็บมันตาลายเนี่ยพี่น้องก็เลยมาหาหมอนอ่ะก็จาก็เลยว่าเราก็จะเอื่นสิ่งปร่งในตาบบบ้านแถาเอื่อนย่โฉดตุ้งย่างบอกมากสนีทไหนถ้าเขมาแต่ต้งเหียนพี่น้องมาแบบเบิร์แม่เนาะยังนอนพักพลอยเนาะพี่น้องก็จายังให้นอนพักพลอนก่อนของโลกตาไปมาอันนี้ห้องหมอเมืองเนาะพี่น้องคอมเมนห้องหมอแกาะมาเราอยู่ห้องหมอเมืองนี่เข้านี้ก็ได้ ฉันนี่ส่วนไปกินกาแฟเนาะพี่น้องนอนเป็นวันป็นที่านอนเย็นฉัมีไปมีไปหยัดอีกรล่อจ้าโมงสีมุงแรงสีมุงแรเนาะก็เลยมากันเลยมาเฝ้าแม่ก่อนเนาะอันตอนนี้ก็ยังทำาบ่ทำัทำารมากันวันยยยาอะไรกันนู้ที่พี่่ายยัเลยเขาเระนั่เพราะว่าคนก็ย่ญงอีกร้านนะคิวย่างอีกยาวอย่เลยมานานกินกาแฟถาเป็นหมอไก่คนนอนพักพอนก็นอพี่น้องจังเขา นี่นายก็เลยสวนมากกินคาเฟ่ข้างหน้าห้องมอะอันนี้นก็เป็นห้องมอ,งอสกืองนาเสดหักษาตาเดินเฉพาอะอนอกเพราะว่าส่วนร้ายคนที่มากก็มีแต่หักษาตาเนาะพี่น้องเก็บตาพี่น้องพี่น้องห้องมอสมืางไก่วงเวียนกล้องเนาะน,นี่ตอนนี้ซนนี่นายกำลังยืนเลือกเนาะพี่น,อน้องเพิ่นขืดหมอกว่าสิกินยังมีหลากหลายรสชาติเนาะมันมีพวกคาเฟ่ดำบอคาปูชิโนบอ ลาเตบอเนาะบ่ว่าสิเป็นพวกซาเขียวซานุ่มไทยนุ่มศอกนุ่มสดกมีเนาะพี่น้องมีหลากหลายรสหลากหลายเมนูเนาะราคาก9 5 0กว่าพันน่ะพี่น้องนับตั้งแต่20บาทขึ้นมื5 3 40บาทประมาณนี้เนาะพี่น้องเงินบาทกะนี่เนาะกรจ้กะมีโต๊ะมีตังให้เฮานั่งเนาะนะอยู่โฮมมกด้พี่น้องอันนี้นะอากาศไปเฮาะเนาะเฮบนมันลมอยู่เนาะพี่น้องนี่เนาะากะนาหงมอเมืองเนาะไกวงเวียน กล่องเนาะทุกคนนี่บรรยากาศจะประมาณนี้เนาะเพิ่นสร้างกาแฟแล้วเพิ่นกับแปขนมมากินพร้อมด้วยพี่น้องเพรา,าะว่าาหารก็จะคล้ายขนมพร้อมเนาะซันนี่นายเคยมาแล้วเนาะเพิ่นก็เลยเเลพาสแลมากินเนาะนี่พี่น้องขนมนี่เพิ่นซื้อมาสูสแลกินเพราะว่าขนมอียงเนาะ เนาะพวกกาแฟเพม่อนกับเป็นน้น้างหายสเลเนาะพอด้งยินสลจมอยากนอนมันก็เลยจัดมาหายแบบคุมๆเลยพี่น้องซื้อมันกับอเมริกันโนเนาะพี่น้องสล่ทามเหมือนว่าพิษเบถือกอะขอโทษข้อพ่ายเนาะพี่น้องบุหะเอื่อเอ่นคือการบอเนาะรสชาติกะอออคุมๆเนาะพี่น้องสล่ห้ากับเคยกินเนาะส่วนร้านเนี่ยิบุคอยได้กินกาแฟเนาะอันนี้สลอยากนอนก็เลย เพิ่นก็เลยพาสเลมากินเนาะหาเนี่เป็นเพิ่นเคยมากินแล้วนะพี่น้องสเน่เพิน่นว่าแ่บเนาะเพิ่นก็เลยส่วนสเลออกมานางกินกระเพาะถาสามอาเขาหองพาตัดเนาะพี่น้องนี่กับซดสื่อเนาะก,กินแล้วกับตาขางเบิดเหมือพี่น้องบบอยกหอดเขานี่เนาะสเน้ไหยเพิ่นา่าเพิ่นมาโรสชาแบบหนีเนาะ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะซื้อมันกบอเมริกันโน่บอซันนี่นายบอกนะพี่น้องสแลกกะบอจักซื้อมันเนาะ้ากับจิเคยกินแล้วเพิ่นพาสแลมากินเนาะส่วนร้ายสแลกจะกินพวกซา่นุ่มหือซาเคี้ยวเนาะนี่โดยสาดขุงคมแบบนี้ซาอ่อนเพิ่นกบมาได้พี่น้องซาอ่อนเพิ่นกบมากินแบบพวกโกโก้เนาะกาแฟมันกะกินคือกันเนาะพี่น้องนี่แซ่บซันนี่นายว่ากินแล้วสดสื่อเนาะมีขนุมพร้อมอ่ะ ขนมกับเสลกะบพจน์จ้าซื้อมาเนาะเพจน์เคยกินซันนี่ไนพจน์ว่ามันแสบกะซื้อมาซูเสลกกินเนาะเพจน์เลอะหองเยียนได้พี่น้องเพจน์กะขี่รถมาซองเบิงแม่เนาะเพราะว่าซันนี่ไนเยียนอยู่อยู่ในเมืองเนาะพี่น้องเลอะเยียนกะมาแวรเนาะแล้วกะคาบเทียงกะเขาไปเยียนใหม่เนาะพี่น้องนี่เพจน์ซีมแต่นี่เนาะใสกะบไล่ลายพี่น้องใสทัวใสทั่วเลืองนี่แหละพี่น้องขนมนะดูดกระเพกกับพิ่นว่าเพิ่นมากินรสซานี่พิ่นว่า ซดซื่อกินแล้วกับพี่น้องนี่หาดกับไก่วงเวียนกล่องเนาะพี่น้องนี่นี่เนาะหนาหงมอเมืองเนาะพอกินแล้วกับขอบได้พี่น้องเอ้นีมเขาไปฮ่าคือเกาเนาะเลียวถาฮอดมูงจนเขาหองอันเลาะบ้านเหละเอิดเลาะต้าบ้านบัวฟังท้ากัจะเอิดมาได้เนาะพี่น้องอันนี้เป็นห้องมอเมืองเนาะสิบัวใหญ่เท่าห้องมอแข็งพาตดตามาสิหนวะนี่เนาะ อันนี้กันจะเป็นแบบพงมอหักาตาด้วยเฉพาะก็คือได้น้องพี่น้องอซล่ามีแต่คนมาหักาตาเนาะอันนี้สันนี่กับเลอะเขียนกับมาซองเบงแม่เนาะเดี๋ยวกับมาซองเบิืนกับสันนี่กลับไปเยืยนคือเตาสแหละกัยูกัมมี่ยาเนาะอยู่กันมากกันน้องพี่น้องกีกเพสซูเขาเคยนอนเป็นถาเอากีเพสซูได้อยู่บดมือเผากิดเขาด้วพี่น้อง อันคือเขามาตรบาลนี่เนาะต้องชุดว่าแบบถ้าเขาหลอกแล้วถ้าบางเทือกได้นอนทีเดี๋พี่น้องก็เลยที่เกียมเถื่อเกียมพร้อมไว้เนาะแต่หม้บไวให้นอนากับกาแฟเพื่อนอยู่นะครับอยู่เนาะพี่น้องเคสจุ๊บอยากขนุนใช่ไหมสนี่ได้เหลือกินไม็ดไปแล้วทั้งหนึ่งพี่เนาะหันบ้านเห่าเนาะจีนแห้งของเฮามัไม่มีนี่ไจีนแห้งด้วยกันตีกลัไม่อ่ะ เอาอยาได้ค่ะน่ะดิกกะกะสกาแฟกัสนิอยูมัดท่านหอนหมูเนองพี่นนองเอสีแหงค่ะสีแหงไม่ใช่ปอกเฮดเองนี่เท่ กินนขานาอพี่น้องไม่เดินไม่เดิน,มนไม่เดินขาหอนมองเดกินหมนายนายเบอกินว่ะขาครับคุกมาด้เหยื่อไม่นดพี่น้องสองทุงสามสองติดบหนึ่งเขาไม่ใหญ่ยิงย่งกว่ามานี่ถุงตังแต่กับยานตะยูดเลยพี่น้องซื้อขา เงี้ยปลอกบางีดแหงเมละเหตุ่เงีปอกอกทงคือเก่าซับหยาอยู่หน้าน้ำคุ่น้ำขค่ยซ้ำเหมือนอะไรเหมือนแบบน้ำกับบอกมาแบบนังนเทือกับนั่นไปนําตามหนาอเาี้ไปนั้นบนแม่นามกินหนามนั่นก็ไปได้เลยบันนั้นมีนามมีเนาะ จ้านกาจะเกี่ยวเขาหน้าแซงไปกันทั้งเรือนจุ๊เจ้าไปทั้งน้องขุมน้องสะพังอือก็จะว่าเขางามนะคะน่าแสงห่วงใหญ่ห่เจ้ชุบยันหน่อยดิจ๊ะเุ๊บยันหน่อยแล้วก็เห็ดเหอะเห็ดยู่งามันไ่เห็นตัวหุกขึ้น เบิ่งดูแต่มันก็นี่เนาะพี่น้องมันเป็นในตานี่เนาะมันบ่เห็นเลยเป็ดขาวๆนี่มันแบบว่าถือแสงถือแดดถือลมพัดบ่ได้น้ําตาไหลเนาะพี่น้องใส่แว่นก็เวลาเฮาขับรถถือแสงมันซอนี่ก็เบเนาะน้ําตาไหลนพี่น้องมันคัดเนาะก็เลยมาหาหมอเพิ่นก็ว่าสิเลาะเนาะบ้านเฮาเอิปงในตาบูว่าฝั่งไทยก็จเอิ คือบาดเฉลยีบอนเนื้อโฟมเหรอเดนแล้วมิแดหาคิวเนาะพี่น้องห้องหมอเมืองเนาะทงมามันเป็นแบบห้องหมอหักซาตาโดยเฉพาะกินขาวท้าเลยพี่น้องกล่องแทบไมนต้องเดินโดยท้องนาสิสิมูฟฟ้าได้ทำมาแต่สักระคือเขาที่หนักมากพี่น้องคิวเฮาเป็นคิวสุดท้ายเนาะ คิวสุดท้ายเด้อหมอพันบอกว่ากัเลยให้นอนพักพ่อนฐาเนาะอ่าหานกกินเขากินน้ำอิ่มเรียบร้อยเนาะกันนอนพักพ่อนฐานเขาห้องเนาะพี่น้องเพราะว่าคนกลับมาไายเนาะห้องหมอเมืองเนาะพี่น้องห้องหมอเมืองมันสิ่งประยัยท่อห้องหมอแข็งเนาะเป็นห้องหมอหักสตาร์ตาโดยเฉพาะเพราว่าได้เนาะพี่น้องกันนั่งเศร้าเมื่อยไปก่อนเนาะพี่น้องพักพ่อนไปก่อนหมอพันบอกว่าพากันนั่งฐาเนาะพี่น้องห้องคิวแล้ว ตอนนี้ยังหมดแล้วเนาะเวลากะสิบสองโมฝ่ายแล้วเนาะยังทันเลยสองชั่วโมงแล้วไั่ค่ะเพราะว่าคนกันลายเนาะพี่นะ้องปามคิ้วจ้ะยังไงเลยเบรเพร่ะน้องเบร่พักอยู่พี่นะเนาะเดร่ขึ้นเมื่อเมื่อพักอยู่บ้าน,าน,นพี่เนาะเดี๋ยวประมาณประมาณจะขึ้นเมื่อตอนแดดอ่อนก็นได้เนาะพี่นนาะก็เลยพาแบบประมาณนึงแรงแดดอ่อนจนขึ้นเมื่อเดี๋ยวพักไปโรงพยาบาลอีกก่อน ชิงแรงจังขึน้นเมืองนะพี่น้องเดี๋ยวมาน,นอนอยู่บปะพักผึ้งอยู่ปะเสียงยยยสว่างเว่ยทอยนะยิสซีจะได้ยินอยู่หอนพี่น้องมันหอนออกมาให้นาะพี่น้องเดือนเอาบ่านแต่ละรถกินรถชังน้ำขวดอิปปาลามดูเด้อันนี้เป็นของรวมเนาะพี่น้องพักผื้งชิงแรงจังขึ้นเมืองกันได้นาะ <c oughs> ผักฝืนจังน้อยนะพี่น้องแดดอ่อนๆจากสิผ้าขึ้นเมื่อบ่านนอนบได้นอนพี่มองนะที่จริงข้าอยากขึ้นเมื่อตอนเีกก็ได้นอนคนหนาหรือย่ากเมื่อตอนแดดอ่อนก็ได้นอนคนหนาก็เลยว่าขื้นเมื่อสีนั่งแดงแดดอ่อนนั่งจึงผ้าเมื่อพี่น้องอยู่ผักอีกก่อนจะสองสมุงแดดอ่อนสองสามสมุงแดดอ่อนอะไรจากสิขึ้นเมื่อเนะมาผักฝืนอยู่เพื่อนท้าพาตัดขูดบ้านเฮาเออบ้านเฮาเอออันนี้ อันนั้นบอกบละบอกลอกตาพี่น้องค้างเดียวนอกที่ว่าเอิญสีงมันแบบมันปิดแบบมันปิดตาดำไม่ก้นี่นะพี่น้องมันเป็นมันโบเห็นพุงเนาะถือแสงแดดกับอะไรแบบถือร่มยังผัดกับอะไรมันเจ็บเลยพี่น้องตา,ตาไลตลอดเนาะเลยพามาจริงจริงมา,มา,มากวดมึงแล้วเธอหนึ่งนอกบ้ามาเนี่ยแบบฮาสวางลูกล้านวางเลยนะพี่น้องก็เลยมากกว่าได้มาเผามา ยังนัากันเนาะพี่น้องไปนอกพี่น้องหลังจากพักพ่อแล้วสิขึ้นเมื่อนเนาะออกมาพักตื้นแต่12โมงนาะพี่น้องตอนนี้2โมงแล้วขืนเมื่อน้องพี่น้องโอเคนอกพี่น้องสําหรับคลิปนี้สลาสิฝากไว้สำนีเนาะเดี๋ยวสิพาอาเพิ่นขึ้นเมื่อพักพ่อนอยู่บ้านก่อนเนาะมาตั้งแต่8 7 8โมงสาวนอกพี่น้นองตอนนี้ค่ะ2โมงแล้วสิคุณ พากเิ่นขึ้นมาพักผ่อนอยู่บ้านก่อนสำหรับคิปนสีสักแหลกอะสิฝากไว้ซำนี้เนาะไว้พอกันใหม่คลิปนะ้ะถามมากะอย่าลืมก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสัแลเฮ็ดคลิปต่อบปนเดอบ๊ายบายสวัสดี